โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
ใจบิน ใจบินอยากได้สัก60
พี่ซื้อให้เต็มก่อนไหมให้เต็มตัว
ได้เอา30ก่อนก็ได้
ที่พี่ฮัน
ได้
ของเกมมันเป็นของอัพร้าน
พลาสติกมี12
โอเค
เดี๋ยวเปิดกล่องก่อน เอากี่อันนะ
เอา30ก็ได้ครับเกล
189
เกลกระเป๋าอะไรอ่ะเดี๋ยวบินให้ที่งาน
พี่กระเป๋าอะไร
บิน164ขอบคุณครับ เกลกระเป๋าอะไร226ใช่ปะ
226โอเคค่ะ
226เท่าไหร่ครับเกล
อันละพันเหรอ30 30,000 30,000ค่ะ
โอนไปแล้ว3,000
30,000นี่3,000
ไม่ต้าอยากได้ไหม ต้าไม่ต้องการ เขาต้องการให้มีสองอาวุธ แต่ว่าเขาต้องการให้มีไม้
แล้วคือไม้นี่ต้องเป็นไม้ขาวด้วยไหมหรือว่า
ไม่ ก็ตามก็ได้แค่ไหนก็แค่นั้น
ก็ต้องดันวอลด้วยปะนี่
ดัน
โอ้
ไม่วอลเขาขึ้นให้เลยไม่รวมเงินกับที่เตรียม
เพราะฉันเพิ่งบอด รักไป ใช่โอนมาแล้ว30,000เนี่ย
หนูพิมพ์
เกลไปจากเลเบลยัง
ยังอยู่นี่ ในรถ
เกล
ฮะ
บินมีพอมีเงินแดงขายไหมบินขอซื้อหน่อยบินจะคราฟ AED อ่ะ
ได้เลยค่ะเอาเท่าไหร่
เอา2,000
พี่กระเป๋าอะไร
164เท่าไหร่ครับเกล
7 คูณ 7อ่ะ14 14,000ค่ะ
ฮะ
14,000มะ 7 1 7 7 2 14 14,000 2 2 6ค่ะ
เกลจะไปยังอ่ะ
ขอบูค่ะ
ครับ
หนูจะไปแล้ว
ครับ เกลไปไหนต่อหาที่งัดเหรอ
ไอพี่แนทเหรอ ไอชั่ว
เฮ้ย มึงสี่ชั่ว
ไอสั่งนี่
เกลมีรถอะไรบ้างอ่ะ
เดี๋ยว หนูมีรสสตรอเบอรี่วานิลา
ฮะ
รส นม รสจิกแท็ก
ยาว
พี่แนทดาต่อยเดียวเดี๋ยวมีต่อมันแพงตัวละ20,000น่ะ
เกลอยากได้ตู้อ่ะ
อยากได้ตู้เหรอ
มีของขายไหม
พี่เอาไปทำอะไรก่อน มันมีคนขายอยู่
เอ้า
พี่เอาไปทำอะไรพี่จะมาอยู่นี่หรือไงอ่ะแล้วพี่มาได้ไงเนี่ย
เอาทำตู้ไง ถูก เอ้า ขี่รถมาปล้นรถ LK มา
อ๋อบอกเขาแน่ไปปล้นหรือว่าเขาบ้าเปล่านะ
บอกไปเลย
บ้าหรือเปล่าไปปล้นรถคงดื่มเขาน่ะ
เอ้า ก็ขับก็ไม่ยอมล็อกเองอ่ะ
บอกเขาแน่
ปกติปะ ปกติปะ ไม่ยอมล็อกเองเออ
มันปล้งไม่ได้ห้ามปล้ง
ก็ปล้นมาทำไมก็ปล้นนะทำไมอ่ะ
รถเขาเดี๋ยวโดนกระทืบนะเดี๋ยวโดนกระทืบนะ
ไม่กลัวกลัวไม่โดน
เออแล้วแต่ดู โดนกระทบกระทืบแน่
เดี๋ยวบอกว่ามีเกียวให้ปล้น
ไม่มีหนูแทบจะไม่มีของเลยอยู่นี่จงจมอ่ะ
จมจมคืออะไร
จนนะจนน่ะ พี่นะขอตังค์หน่อยมีเท่าไหร่
มีอยู่60,000
โห
โหไล่ยาจกปูนมากี่ถุงเองได้
พี่มีปูนได้เหรอเอามาให้เกลมา
มีอยู่สองถุงเองเนี่ยเราจกไม่ได้เนี่ย
226 เอามา ถุงละ 1,000พี่รู้ไหมที่นี่อ่ะ
อยู่ในรถ วันนั้นขาย1,900
1,100
ก็วันนั้นขายไป1,900
วันนั้นไม่ใช่วันนี้
แล้วสายไฟมันเท่าไหร่อ่ะ
มีใครเล่น airdrop 7คนไหมคะ
มีบินอ่ะมีคนอื่นด้วยไหม
ตะเกียวด้วย
ปิ้ง ปิ้งมาแล้ว
มันทำอะไรได้บ้างอ่ะถ้าไม่เอ้ยตำรวจไปแล้วไปแล้ว
อยู่ไหม
เดี๋ยวขอเบอร์หน่อย
ฮะ
ขอเบอร์หน่อย
226พี่เอามาฝากเดียวก่อนไง
เบอร์226เหรอ ใช่เบอร์สามตัว
ไม่ใช่
เบอร์
เบอร์35252พี่เอามาฝากเดียวก่อนไงเอามาเดี๋ยวฝากไว้ในตู้เดียวก่อน
อะไรมันอยู่ในรถอุ้ยพูดรู้เรื่องปะเนี่ยอู้
พี่โดนจับนะเดี๋ยวอ่ะเอาแล้วบอกไม่มีรถแล้วอยู่ในรถได้ไงงงอ่ะ
รถ
เกลบินติดรถไปด้วย
โลอะ
จะเล่นหรือเปล่าจะได้เข้าไป AirDrop 7อ่ะ
โอ้โรบินเองเอาไหมเนี่ยเพื่อน
เล่นเล่น
เล่นไหมเล่นไหมเกล
มา
แลมโบ
เกลเล่นเกลเล่นเด้ามาเลยเด้าเด้า
แลมโบ อยู่ไหน
พี่เดี๋ยวเกลเก็บรถตรงนี้นะแล้วเราเด้า
กำลังเด้าไป
โปรแกรมอยู่ไหน
airdrop กันเพราะว่าตำรวจไม่มี
ฟาร์มรอบเมือง
เองเอาเงินแดงมาหนัก
เอาเหี้ยเก็บไม่ได้ งั้นเราไปตลาด
ข้าค่อยเอา เก็บไว้ก่อน
เอาไม่ทันแล้วต้องรีบไป
โอเค
ไปไป
ไอเกลอยู่ไหนวะเกล
<laughs> พี่วาง airdrop เร็ววาง airdrop เร็วเร็ว
เนี่ยเข้ากันมาหรือยังไม่เห็นมีเลย ไหนกันเข้ามาหรือยัง
<laughs> หนูเล่ามาแล้ว
มีเกลอยู่ข้างหลังเกลเกลข้างหลังเกลเกล เกลต่อยเกลต่อยดิ เกลต่อยก่อนเกลมีสองคนเกลดูเขาครบที่หมดเลย
พี่เด้ามาหน่อยเร็วเบบี้บีเด้ามาหน่อย
ได้ไหม
airdrop มา เร็ว มาเลยให้หมดเร็วเรามีกัน 3คน
เขา เขาเต็มที่กันหมดเลย
ชิปละ เอาเพนเอามาปะเนี่ยชิปละเพนไม่เอามา เอามา
เกลทำดีๆเกล
โอเค เกือบละ เมื่อกี้เกลรีบจัดอะ
อะไรอะ
เกลรีบแบบรีบจัดอะรีบแบบรีบจัดจัดนะ
ไอคิดว่าไงเมื่อกี้เข้ามาแล้วมีเบบี้คนเดียวอะแล้วคนอื่นเขาเต็มตี้หมดอะ
พี่มาเราไปปิดตัวหลุดมา
เลย ข้างหลังอะ ไอเกล
เขายืนทำอะไรก่อนดีกว่า
เกลระวังนะเกล เกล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 ออกมาก่อนเกลเกลเกลออกมาก่อน
ไม่เอา
พี่ อุ้ยช่วยด้วย โอ้ ไม่เห็น
ชุบกูหน่อยเออ โดนเมย์บอกเอาหน้าตายหมดเลยสามคน ยังข้าวสามคน เนี่ยสามคนอย่างห้าว เขามาเหนือเราเหลืออะไรอ่ะ <laughs> เน้นเข้ารอบไม่เน้นเข้ารอบ ขออนุญาตกินขนมนะคะ
พี่เชอร์ ใครชุบ
คุณนมไง
ครับผม
มาใกล้
นี่มาตรงกองนี่ หันนั่นนี่
อะไรนะครับ
ยืนบนกล่องนะครับ
โอเคครับโอเคครับ
แล้วให้ไปอยู่ที่ไหนครับสภา
AirDrop ตั้งกว้างยืนตรงไหนก็ได้ ยืนบนภูเขา
ครับผมครับผมครับ
มีคนยืนบน airdrop ด้วยเหรอ
หมอฉีดยาครับหมอ
เมื่อกี้มันผิดพลาดนิดหน่อยใช่ไหมน้อง
พี่โบกันเอง
เออ
พี่เขาไม่ผมว่า
อีโมกันเอง
ของในช่องอ่ะมันหายเว้ย
ไม่เดีย
พี่เขายืนโดนอีโม
คือจัดของอยู่ไง
เขาเรียกไงวะ
อยู่ๆของในช่องมันหาย
ไอ้แดกมันใช้อยู่อ่ะมึงไปไหน
แทงพี่ทำไม
ไปไหนแดกดิ
นี่จะพาหรือหมอ
สภา
โลเอาเพ
ดูดิพี่มาตั้งหลายคนหนูมากันอยู่3 คนน่ะ
ซีโร่ยังกากเลยเรียวขี้ขวากากจัด
9 ขวด ID 261
ขี้ขวาก็ไม่ขี้ขา
มันเปลี่ยนช่องไง
คนนั้นยืนทำไมอ่ะ
คนไหน
มันมีคนนึงอ่ะยืนอยู่นิ่งๆอ่ะ
ไม่คือของในช่องผมมันหายไปไหนผมจัดของอยู่
หนูมาตีพี่ทำไมนะ
หนูไม่ได้ตีเพื่อนหนูตีหนู
เดี๋ยวค่อยว่ากันค่อยว่ากัน
ไม่ก็คือกฎหมายไปแล้วอ่ะคือมันมีแต่ไปจริงอ่ะมันหาย
แจก เฮ้ยค่อยแจกอะไรวะ
เฮ้ยหลามดูดิแจกเลยจะวาร์ปกลับนอนละ
เอาอะไรบ้าง
256กับเพนตีขวดต่อแจกมาจ้าไม่เป็นไรหรอก
โอ้ยฟรีมา
ผมเอาเพน9 ขวดพี่
ไม่ใช่มันหนู
พูดอะไรนะเมื่อกี้
หมายถึงพวกนี้
ภาพเล็กก็กาก
พี่ ID 261 9 ขวด
ไอ้เหี้ยกูจะหลุดมาร้องหาไอ้เหี้ย
ค่อยว่าอะไรแม่งชอบบิดเว้ย
ไปว้าวกลับ
9 ขวดพี่9 ขวด
เออเดี๋ยวค่อยให้
ไปดูหลักฐานที่ผมส่งอ่ะไปดูดิไป
เกลทำอะไร
พี่ถึงพี่อยู่
อะไรนะคิดถึงพี่อยู่
พี่อยู่
ได้หรอแต่ยังไม่ตอบพี่เลยนะ
ก็หนูยุ่งอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อย
วันนั้นไม่ใช่คนนี้นะ
ฮะ
เจน้องน้ำไป
มีคนเดียวมีเกลคนเดียวไง
พี่เขามีเยอะเหรอคะ
วันนั้นอะไรนะเชฟอะไร
อะไรเชเชียเชบะหรือเปล่า
คนขายไอติมอะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ย
หนูว่าแล้วทำไมวนเวียนอยู่ร้านไอติมเพราะแบบนี้ใช่ไหม
ก็ว่าแล้วพี่ตกปลาอยู่ พี่ตกปลาเนี่ย
อย่าให้รู้แล้วกัน
แล้วหนูอะหนูอยู่กับใคร
หนูอยู่กับพวกไงเนี่ยอยู่กับเพื่อนในแดง
ใช่หรอ
ใช่ค่ะแล้วก็มีเพื่อน
แน่ใจ
นอกแก๊งบ้าง
นอกแก๊งแก๊งอะไร
มีเยอะเพื่อนเยอะไงไม่ว่าจะเป็น LK MKT หรือว่าแก๊งอื่นก็มีเนอะแต่ถงไป
ผู้ชายหรือผู้หญิง
ผู้หญิงกับผู้ชายก็มีให้เลือกตับต่ายใช้สอยเยอะแยะ
จับจ่ายไร้สอยเหรอ
หนูดอกเลี้ยงค่ะหนูก็มีเพื่อนไปหมดนะทั้งเมืองอ่ะเพื่อนหนูอ่ะ
ทำไมฟันหนูเรืองแสงอ่ะ
หนูจับฟันค่ะฟันเหยิน
<laughs> ฟันเหยินขนาดเหยินยังน่ารักเลยเนี่ยโอ้ขนาดฟันเหยินยังน่ารักเลยอ่ะนี่ทำไมห่างไม่น่ารักตายเลยเนี่ย
นั่งสินะ
เออน่ารักตายเลยเงี้ยนี่งานร้านอยู่เหรอใช่ไหม
ตำรวจไม่ถึงตอนนี้ถึงงานนี้ก็ยังไม่ถึงไม่น่างับได้มั้ง
แล้วจะทำอะไรต่อ
ก็เซ็งเลยตอนนี้น่ะหนูอยู่กับเพื่อนหนูอยู่กับเพื่อนที่ตู้ร้านตอนนี้อ่ะก่อนที่มาที่นี่
คิดถึงพี่ไหม
แล้วพี่ทำอะไรอยู่คะ
พี่ตกปลาอยู่
คิดถึงสิ
ใช่หรอ
ไม่เจอพี่เลยอ่ะ
เออ
หมออยู่ไหม หนูฉีดยาหน่อยได้ไหมคะพี่หมอคะ
ได้ครับ ได้ครับ
หนูดูท่าทางแล้วหมอไม่น่า เอ๊ะไม่ใช่
ฉีดยาแล้วหมอ
ตำรวจไม่น่าเด้าเมืองแล้วอ่ะ
เด้าเมืองเลยเหรอ
หนูว่าหนูต้องหาอย่างอื่นทำนะ
หนูจะทำอะไรอ่ะ
ตำรวจเขาไม่ยอมเด้า
มันเป็นหมอสิมันเป็นหมออาสาหรือเปล่า
ฮะ
มันเป็นหมออาสาไหม
เป็นได้เหรอคะ
ได้สิ
เป็นค่ะ
ไปสอบเลย
เป็นหมออาสาชั่วโมงเดียวได้ไหมคะ
ได้
วิ
เป็นเป็นทำไม
แล้วมีแก๊งน่ะ มีแก๊งได้เหรอ
ชั่วโมงเดียวได้เหรอหมอ
เอาหมอไปไม่มองไม่บอกพี่เจอกันนะคะ
เจอกันค่ะ
แท้แด
ได้ไหมเกล
แล้วไม่ได้
บินแคท
มีอยู่3ตัว หนูว่าแล้วพี่หายไปไหน
<laughs>